ที่ถนนกาญจนาจะมีบุฟเฟ่ต์ติ่มซำอยู่เจ้าหนึ่งที่หัวละ 699 สามารถกินได้ทั้งร้านเลย แล้วดูนี่ปึ้งติ่มซำร้อนๆก่อนเลย โอ้โห แต่ละอย่างคือโคตรพรีเมียม
ร้านที่เรามาชื่อว่าหมูปูเนื้อติ่มซำบุฟเฟ่นะครับ ตัวร้านจะอยู่ที่ถนนกาญจนาเลยแมคโครบางบอนมา 1 กิโล
ที่เนี่ยเขาจะเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 11 โมงยาวไปจนถึง 3 ทุ่มเลย ที่ร้านจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์มีให้เลือกหลากหลายราคานะครับ วันนี้ผมจัดเป็นตัว 699 ไปเลย
มาครับทุกคนเริ่มกันเลย ขอเปิดด้วยตัวเป็ดปักกิ่งที่เป็นตัว signature ของราคา 699
ผมสั่งมาทีเดียว 10 คำเน้นๆ จากนั้นต่อด้วยเมนูติ่มซำตัวแรกจะเป็นซี่โครงหมูตุ๋นนะครับ เสิร์ฟมาร้อนๆ ตุ๋นมาเปื่อยๆ ส่วนตัวนี้คือเนื้อตุ๋นน้ำแดงโคตรอร่อยเลย เอาจริงมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดต่างๆนะครับ ขนมจีบปู ขนมจีบกุ้ง ที่เพื่อนผมชอบมากๆก็คือฮะเก๋ากุ้งและเสี่ยวหลงเปานะครับ หรือใครที่เป็นสายซาลาเปาที่นี่ก็เด็ดเหมือนกันครับ ไส้ด้านในคือฉ่ำๆแบบนี้เลย นอกจากนั้นยังมีพวกของทอดต่างๆนะครับ คือทอดสดใหม่ร้อนๆ ทอดมากรอบๆ The best ของเมนูทอดผมให้เป็นจ้อปูเลยครับ ไส้ปูเน้นๆ โคตรดี ไปกันต่อด้วยเมนูกระเพาะปลาน้ำแดงร้อนๆ รสชาติคือทำออกมาได้ดีเลย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม นอกจากนั้นผมยังสั่งมาเป็นราดหน้าเป๋าฮื้อนะครับ มันมีแต่ตัวอร่อยเลือกไม่ถูกสั่งมาให้หมด ไปกันต่อด้วยเนื้อปูผัดผงกะหรี่ที่ผัดมาแบบฉ่ำๆนะครับ ยังไม่หมดมีอีกหลายเมนูที่เป็นทีเด็ดไม่ว่าจะผัดหมี่ฮ่องกงปู อีกตัวก็จะเป็นกระเพาะปลาผัดแห้งนะครับ น่ากินจัด เอาจริงเมนูเด็ดเขายังมีอีกเพียบเลยนะครับ นี่มากัน 2 คนเลยกินไม่ครบ แต่ขอบอกไว้เลยว่ารสชาติของที่นี่ดีมาก ถูกปากสุดๆ ที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่อาหารจีนนะครับ พวกเมนูปลาทอดราดน้ำปลาต่างๆเขาก็มี หรือว่าจะเป็นกุ้ง on ice นำมากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆ หรือว่าจะเป็นกุ้งดองแบบนี้ก็มีด้วย สำหรับใครที่หาร้านบุฟเฟ่ต์ไปกินกับครอบครัวหรือว่ากับแก๊งเพื่อนนะครับ ร้านนี้ถือว่าดีมากๆ ราคาไม่แรงจนเกินไป เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องกลับมาซ้ำอย่างแน่นอน